Benz Day กับ Mercedes-Benz ราคาล้านต้นๆ ที่สามารถจับต้องได้ค่ะ
ยังไม่พอนะคะ วันนี้เรามี ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ให้คุณเลือกทุกสีเลยค่ะ
Yeah. Gotta aim for the top like.
Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Plug-in Hybrid คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ และแต่ง เอ เอ็ม จี ด้วยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ และเลขไมล์น้อยมากค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ ออกศูนย์บริการค่ะ อัตราการบริโภคน้ำมันนะคะ ถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้า โลลิตรเลยค่ะ
Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Plug-in Hybrid มีอีกหนึ่งคัน เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เทอร์โบ มอเตอร์ไฟฟ้า สามารถทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมด อี วี ภายในตกแต่ง Black Kevlar เครื่องเสียง Burmester กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ
Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Night Edition ค่ะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์แท้ค่ะ ไมล์น้อยมากค่ะ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะ ราคาดีมากเช่นกันค่ะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะ ตกแต่งภายในนะคะ Black Carbon Kevlar ค่ะ และมาพร้อมกับหลังคาแก้วนะคะ
Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี สองพันสิบเก้า Night Edition มีอีกหนึ่งคัน เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี สี่สูบ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า มีไฟ Ambient Light สิบสอง สี รถออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand รถมือเดียว ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท
Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ มากับราคาเบาๆนะคะ ราคานะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ภายในตกแต่งสีดำนะคะ เบาะทรงสปอร์ตเดินด้ายสีแดงค่ะ และมีซันรูฟเต็มบานทั้งคันเลยค่ะ
ราคาดีขนาดนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อรายละเอียดตามคอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element.